สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ ครูได้สอนแบบอัดคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็เรียนมาจนถึง สาระหน้าที่พลเมืองนะครับ ซึ่งจะเป็นเล่มนี้นะครับเล่มนี้ ตามคำสั่งงานนะครับที่ครูให้ไปในวิชาสังคมเนี่ยวันซึ่งก็จะตรงกับวันที่สิบห้านะครับกันยายนสองห้า สองห้าสี่หกนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนหน่วยแรกกันนะครับซึ่งหน่วยนี้ก็จะเป็นระบบ การปกครองใน ในโลกนะครับปัจจุบันนะครับซึ่งเป็นระบบการปกครอง ในโลกปัจจุบันนะครับซึ่งการปกครองในโลกปัจจุบันเนี่ย มันก็มีอยู่สอง สองระบบนะครับก็คือหนึ่งระบบประชาธิปไตยกับระบบเผด็จการนะครับ ซึ่งนักเรียนเรียนหน่วยนี้แล้วเนี่ย นักเรียนต้อง อธิบาย ระบบการปกครองในสองระบบนี้ได้นะครับ มาดูระบบแรกครับระบบประชาธิปไตยเนี่ย ก็เป็นการปกครองที่เปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมในการเลือกผู้แทนของตัวเองเนี่ย ไปทำหน้าที่ในกิจการต่างๆแทนตนเองนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย หลักการปกครองในระบบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับมันก็มีหลักการอยู่ห้าหลักการนะครับอยู่ห้าหลักการ หลักการแรกเลยครับหนึ่ง อำนาจประชาธิปไตยเนี่ยต้องเป็นของประชาชนนะครับ สองต้องมีความหลักเสมอภาคนะครับ ทีนี้หลักความเสมอภาคเนี่ย มันมีอยู่ห้าองค์ประกอบด้วยกันนะครับ ตามในหนังสือหน้าหกนะครับถ้านักเรียนดูตามเนี่ย ความเสมอภาคอันดับแรกเลยนะครับก็คือ ความเสมอภาคทางเรื่องด้านกฎหมาย มีความเสมอภาคทางด้านการเมืองความเสมอภาคทางด้านสังคมความเสมอภาคทางการได้รับสิทธิและโอกาสความเสมอภาคทางด้านเศรษฐกิจนะครับเช่นความเสมอภาคทางด้านกฎหมายเนี่ยทุกคนต้องได้รับกฎหมายครอบครองอ่าโทษนะครับทุกคนต้องได้รับ มีกฎหมายที่ปฏิบัติร่วมกันเหมือนกันนะครับ ไม่มีใครสามารถเลือกปฏิบัติ ใช้ข้อกฎหมายกับบางคนได้นะครับทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายด้วยด้วยความเสมอภาคนะครับความเสมอภาคทางด้านการเมืองเช่นการมีส่วนร่วมมีสิทธิในการเลือกตั้งนะครับ แสดงความคิดเห็น มีความเสมอภาคทางด้านสังคมเช่นมีความเป็นศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับคนอื่นนะครับ หรือว่ามีความเสมอภาคในเรื่องของสิทธิของตัวเองนะครับ ทีนี้ความเสมอภาคในการ ให้โอกาสนะครับความเสมอภาคในโอกาสเช่น เราต้องได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกันในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนะครับเช่นต้องได้รับการ รักษาพยาบาลเหมือนคนอื่นได้รับการศึกษาในโรงเรียนเหมือนคนอื่นนะครับ ต่อไปครับหลักเสรีภาพ หลักเสรีภาพเนี่ย เป็นหลักของสิทธิและก็เสรีภาพนะครับ ทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพ ที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องนี้นะครับมันก็มีสิทธิและเสรีภาพในเรื่องของเศรษฐกิจหนึ่งสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลหนึ่งสิทธิทางการเมืองหนึ่งนะครับ สิทธิทางเศรษฐกิจก็ อย่างเช่นประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพในการประกอบอาชีพที่ สุจริตนะครับได้รับค่าจ้างอย่างเป็นธรรมอันนี้เขาเรียกว่าความเสมอภาค สิทธิและเสรีภาพทางเศรษฐกิจหรือไม่ถูกบังคับไม่ถูกให้ใครบังคับ ให้เราเนี่ยไปซื้อสินค้านะครับอันนี้คือความเสมอภาคทางเศรษฐกิจถ้ามีการบังคับให้ซื้อสินค้าเนี่ยอันนี้แสดงว่าเราถูกล่วงละเมิดสิทธินะครับ ต่อไปครับสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล ก็คือ อ่า เป็น เสรีภาพในเรื่องของความคิดที่เท่าเทียมกันนะครับ ผู้ใด จะ ละเมิดสิทธิและเสรีภาพบุคคลอื่นก็ถือว่าเป็นเป็นความผิดนะครับ สิทธิ และเสรีภาพทางการเมือง เช่นทุกคนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับ คำพูดก็ดีเกี่ยวกับการเขียนก็ดีในเรื่องของ การออกเสียงเลือกตั้งนะครับอันนี้เรามีสิทธิ์ ต่อไปครับหลักนิติธรรม ก็คือ ต้องมีองค์ประกอบ กฎหมายที่ตราเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่า เป็นรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับ ห้าหลักเสียงข้างมากนะครับหลักเสียงข้างมาก หมายถึงว่า ประชาชนทุกคนเนี่ยล้วนมีสิทธิ์ที่จะ เสนอความคิดของตัวเองนะครับแต่เมื่อความคิดเห็นแต่แต่ละคนที่เสนอมานั้นไม่ตรงกันไม่แตกต่างกันหรือมีข้อขัดแย้งกันเนี่ย เราต้องหาข้อสรุป และ หาเสียงข้างมากเพื่อหาข้อยุตินั้นนะครับ ซึ่งหลักการปกครองทางระบบประชาธิปไตยเนี่ย ทุกคนก็จะเข้าใจแบบผิวเผินว่า เป็น หลักการอาศัย เสียงข้างมากอย่างเดียวนะครับซึ่งมันก็ไม่ครบองค์ห้าประกอบก็ยังไม่ถือว่าเป็นหลักประชาธิปไตยนะครับ สวัสดีครับทวนครับหนึ่ง หลักประชาธิปไตยมีอยู่ห้าหลักการนะครับหนึ่งอำนาจเป็นของประชาชนสองหลักความเสมอภาค สามหลักสิทธิและเสรีภาพสี่หลักนิติธรรมห้าหลักความ การใช้เสียงข้างมากนะครับ ทีนี้มาดูรูปแบบการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็จำแนกออกเป็นสองแบบเช่นกันนะครับ อันแบบแรกก็คือ ประมุขของประเทศ นะครับ จำแนกตามประมุขของประเทศนะครับก็คือ อันดับแรกเนี่ยระบบพระมหากษัตริย์นั้นอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับแล้วก็ระบบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะครับอันนี้ในฐานะของประมุขประเทศนะครับ สอง จำแนกตามสถาบันการปกครอง นะครับ อ่าก็มีหนึ่ง แบบระบบรัฐสภาสองระบบประธานาธิบดีและก็สามระบบกึ่งสภากึ่งประธานาธิบดีนะครับ อันนี้รายละเอียดตรงนี้นะครับนักเรียนก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้หน้าแปดนะครับ ต่อไปครับ ซึ่งการปกครองแต่ละระบบเนี่ยนะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย ทุกประเทศทุกระบบครับมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับฉะนั้น ข้อดีของข้อเสียในระบบ การปกครองในระบบประชาธิปไตยเนี่ย มันก็มีอยู่หลายข้อนะครับ ไม่ใช่มีแต่ข้อข้อดีอย่างเดียวนะครับมันก็ประกอบด้วยข้อเสียทีนี้เรามาฟังข้อดีก่อนครับ คืออันดับแรกเนี่ยข้อดีในการปกครองระบบประชาธิปไตยเนี่ยก็คือประชาชนได้มีส่วนร่วมในการปกครองครับ ประชาชนเป็นเจ้าของ อำนาจอธิปไตยได้ตามบทบาทนะครับ หน้าที่ของพลเมืองโดยไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับ สองประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับ สาม ประชาชนมีเสรีภาพในการที่จะแสดงศักยภาพทางด้านความคิดเกี่ยวกับ เรื่องของการเมืองการปกครอง เกี่ยวกับการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าอันนี้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสรีภาพนะครับในการแสดงความคิด แล้วก็ประการที่สี่ครับการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี ทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขอันนี้คือข้อดีนะครับทีนี้มาดูข้อเสียนะครับข้อเสีย ข้อเสียอันดับแรกเลยเช่นหนึ่ง การตัดสินใจแก้ปัญหาต้องผ่านความคิดเห็นของรัฐสภามีกระบวนการที่ต้องตัดสินใจซับซ้อนซึ่งการแก้ปัญหาในความเป็นจริงเนี่ยแก้ได้ล่าช้าครับ เพราะต้องไปเป็นลำดับขั้นขั้นตอนนะครับอันนี้คือข้อเสียข้อแรกต่อไปข้อเสียข้อที่สองก็คือการจัดกิจกรรมทางการเมือง ใช้งบประมาณจำนวนมากครับเช่นการเลือกตั้งทีหนึ่ง หรือการเลือกตั้งซ่อมทีหนึ่งต้องใช้งบประมาณ ในการทำตรงนี้ ใช้ภาษีของประชาชนตรงนี้นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ สามก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้และฐานะในทางสังคมนะครับ ก็คือคนจนกับคนรวยเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเยอะเลยนะครับคนจนก็ ไม่มีจะกินในส่วนคนที่มั่งมีก็รวยล้นฟ้าอะไรทำนองนี้นะครับ ประการที่สี่ครับข้อเสีย บุคคลที่ขาดความรู้ หรือไม่เข้าใจเกี่ยวกับสิทธิและก็เสรีภาพของตัวเองตามระบบประชาธิปไตยเนี่ย ก็อาจจะถูกคนที่ หวังผลประโยชน์เนี่ยชักจูงไปในทางที่ผิด และ ชักถูกชักจูงไปเพื่อผลประโยชน์ของบุคคลอื่นทางด้านการเมืองนะครับ จาก บุคคลบางกลุ่ม นะครับจากบุคคลบางกลุ่มเช่นถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการทางการเมืองเนี่ย คนที่จะมาล่อหลอกเราก็ เช่นหลอกให้เราเลือกตั้งคนโน้นคนนี้บ้างวางแผนสารพัดนานานะครับอันนี้เป็นข้อเสียในระบบประชาธิปไตยนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นระบบเผด็จการ นะครับระบบเผด็จการเนี่ยก็คือ ผู้ปกครองเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ มีอำนาจนะครับอยู่เหนือสิทธิและเสรีภาพของประชาชน นะครับ เป็นเผด็จการเนี่ยเป็นเผด็จการหรืออีกอีกอีกระบบหนึ่งก็คือระบบคอมมิวนิสต์ในสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งประเทศ ที่ยังใช้ระบบการปกครองนี้อยู่ก็อย่างเช่นประเทศจีนนะครับ ระบบคอมมิวนิสต์ก็เช่นกันนะครับระบบคอมมิวนิสต์ก็เช่นกันมีหลักการในการปกครองอยู่สี่หลักการนะครับ หนึ่ง หลักการแรกเลยนะครับอำนาจอธิปไตยเนี่ยต้องเป็นของผู้นำคนเดียว ก็คือประธานาธิบดีเนี่ยเป็นผู้นำที่ออกคำสั่งได้อย่างเด็ดขาดนะครับไม่ต้องอาศัยฟังเสียงข้างมาก เหมือนระบบประชาธิปไตยนะครับสอง การควบคุม การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนเนี่ย สาม การควบคุมเสรีภาพ สี่ การไม่ยอมรับความเสมอภาคนะครับอันนี้คือเป็น ระบบเผด็จการนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือทุกอย่าง อำนาจทุกอย่างอยู่ที่ผู้นำคนเดียวนะครับ ไม่ต้องให้ประชาชนมามีส่วนร่วมไม่ มีการควบคุมเสรีภาพประชาชนเนี่ยประชาชนไม่ได้รับเสรีภาพทุกทุกเรื่องนะครับ ในระบบคอมมิวนิสต์เนี่ย ทีนี้รูปแบบการปกครองในระบบเผด็จการเนี่ย มันก็มีอยู่ห้ารูปแบบเช่นกันนะครับอันรูปแบบแรกเลยก็คือหนึ่ง ระบบเผด็จการแบบทหาร สองระบบเผด็จการแบบคอมมิวนิสต์ สามระบบเผด็จการ จากฟาสซิสต์นะครับ สี่ระบบ เผด็จการแบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ ห้าระบบศาสนจักรนะครับซึ่ง ที่เรารู้จักกันแบบเผินๆระบบเผด็จการก็คือระบบคอมมิวนิสต์นะครับแต่ที่นี้ มันก็ยังมีอีกระบบ อีกหนึ่งก็คือระบบเผด็จการแบบทหาร ที่เราก็เริ่มคุ้นหูแล้วก็เริ่มเห็นประจักษ์ในสังคมไทยปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งครูก็มองว่าระบบ การปกครองในสมัยนี้สำหรับเมืองไทยนะครับปัจจุบันเนี่ย เผด็จการแบบทหารกึ่งประชาธิปไตย นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ชาวต่างชาติหรือชาติอื่นๆเขาก็มองว่าตอนนี้ขณะนี้ประเทศไทยเนี่ย ปกครองแบบระบบเผด็จการแบบทหารนะครับ ทีนี้ การที่ปกครองแบบระบบเผด็จการเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับซึ่ง ข้อดีเนี่ย ที่จะทำให้ประเทศชาติ พัฒนาและเจริญก้าวหน้าได้ในการปกครองในระบบเผด็จการแบบนี้เนี่ย ผู้นำจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมสูงมีความรับผิดชอบต่อคนอื่นสูงครับถึงจะ ได้รับการพัฒนาและก็ประเทศถึงจะมีความเจริญก้าวหน้านะครับ ข้อดีในเรื่องของการปกครองแบบ เผด็จการนะครับก็มีไม่เยอะนะครับอันดับแรกเลยหนึ่งครับ การบริหารจัดการหรือการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆสามารถทำได้ทันทีและก็ได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการใดๆทั้งสิ้น นะครับ ถ้าจะอนุมัติ งบประมาณสร้างถนนหนทางเนี่ย ก็ได้ภายในสามวันครับแต่ถ้าเป็นระบบประชาธิปไตยประมาณสามเดือนหรือหรือสามปีถึงจะได้นะครับ ต่อไปครับข้อดีต่อไปก็คือข้อที่สองการแก้ไขปัญหาวิกฤตหรือภาวะฉุกเฉิน ดำเนินการได้ทันทีครับผู้นำสามารถสั่งและก็ดำเนินการได้ทันทีปฏิบัติได้ทันที ไม่เหมือนระบอบประชาธิปไตยครับ มีเหตุการณ์อะไรที่ฉุกเฉิน หรือ เป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องดำเนินการทันทีเนี่ย ระบบประชาธิปไตยเองก็ต้องนำเรื่องเข้าสภาประชุมคณะกรรมการอนุกรรมการให้ สภาอนุมัติ นะครับแล้วก็ตรามาเป็นพรก หรือพระราชกำหนดหรือพระราชกรณียกิจ นะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ออกมา ในช่วงที่บ้านเมืองมี เหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับเช่นสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะครับแต่ แต่ประเทศที่เขาปกครองระบบ เผด็จการเนี่ยเขาไม่ต้องรอแบบนี้ครับ ผู้นำสั่งได้เลยปฏิบัติตามได้เลยครับอันนี้คือข้อดีต่อไปข้อดีข้อที่สามครับ การแก้ไขปัญหาเนี่ยบางประการครับมีความรวดเร็วทันใจ นะครับ มาก มากกว่าระบบประชาธิปไตยหลายเท่า ทีนี้มาดูข้อเสียกันบ้างครับข้อเสีย ข้อเสียนี่ มันก็จะเยอะกว่าข้อดีหน่อย นะครับ ข้อเสียอันดับแรกเลยครับในระบบปกครอง แบบเผด็จการเนี่ย ก็คือการผูกขาดอำนาจ ที่บุคคลคนเดียวหรือคณะบุคคลคณะเดียวเนี่ย อาจเป็นช่องทางแสวงหาผลประโยชน์ นะครับให้กับบุคคลบางกลุ่ม นะครับ เพื่อตัวเองแล้วก็พวกพ้อง นะครับก็คือถ้าผู้นำขาด คุณธรรมจริยธรรมในการปกครองบ้านบ้านเมืองแล้วก็จะ ผลประโยชน์ทุกอย่างก็จะเข้ากับนักการเมือง ซึ่งอาจจะเป็นคณะกลุ่มคนหรือตัวบุคคลเองนะครับ ประการที่สองครับ ประชาชนเนี่ยไม่ได้รับเสรีภาพทางด้านความคิด ในการดำเนินชีวิตและการทำกิจกรรมทางทางการเมือง ประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้นำ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอข้อกฎหมายไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอความคิดเห็นของตัวเอง นะครับ ต่อไปครับข้อเสียข้อที่สาม บุคคลที่มีความรู้ความสามารถไม่มีโอกาสได้แสดงศักยภาพของตัวเองนะครับ ในการมีส่วนร่วมทางการเมือง ในการมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศ นะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ การตัดสินใจของบุคคลบุคคลเดียวเนี่ยหรือคณะกลุ่มบุคคลเนี่ย อาจจะเกิดความผิดพลาดแล้วก็นำพาประเทศเนี่ยไปสู่ความเสียหายได้ นะครับอันนี้ เป็นข้อเสีย ในระบบ การปกครองแบบเผด็จการนะครับ อย่าลืมว่าระบบเผด็จการมีอยู่ห้าระบบนะครับนักเรียนก็สามารถไปดูได้เพิ่มเติมในหน้าที่สิบนะครับ ทีนี้ นะครับ ก็ จบนะครับจบ ในเรื่องของระบบการปกครอง สมัยปัจจุบันนะครับทีนี้นักเรียนมาดูหน้าสิบสองครับหน้าสิบสองตามที่ครูสั่งงานนะฮะ ก็จากที่ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้หรือนักเรียนไปดูในหนังสือเพิ่มเติม นะครับก็ให้ทำหน้าสิบสองนะครับ หลังจากทำหน้าสิบสองเสร็จนักเรียนก็มาสรุป ข้อดีข้อเสีย ของระบบการปกครองทั้งสองแบบเมื่อกี้นะครับในหน้าที่สิบเจ็ด นะครับพอนักเรียนสรุปเสร็จแล้วปั๊บ นะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบด้วยท้ายบทนะครับ ก็ ทุกอย่างก็คะแนนเต็มสิบเหมือนเดิม นะครับ ครับสำหรับวันนี้ครูก็ใช้เวลา มาพอสมควรนะครับที่เหลือก็ให้ เวลาให้โอกาส นักเรียนได้ ทำงานนะครับได้ ทำงานที่ครูสั่งนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับตั้งใจทำงานนะครับถ้าสนใจในสิ่งที่ครูสอนเราไปพร้อมกันเนี่ย ถ้าหลังจากนี้ปั๊บ นักเรียนทำงานเลยก็ใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาทีนักเรียนก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับงานวิชาสังคมในวันนี้นะครับ ก็ ฝากฝากนะครับทุกคนให้มีความขยัน นะครับครูไม่ต้องการคนเก่งครูต้องการคนขยัน นะครับทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับแล้ววันข้างหน้าเราก็จะ เก่งเองโดยอัตโนมัติวันนี้สวัสดีครับ